เรื่องย่อละคร ชะตาหงส์ มนูญนักการเมืองชื่อดังแห่งเมืองพระประแดง ประกาศข่าวดีกลางงานฉลองเปิดโรงงานน้ำพริก ว่าไกรสรลูกชายจะแต่งงานกับวันดี แม่ค้าน้ำพริก สร้างความไม่พอใจให้กับมณีจันทร์ที่หมายมั่นปั้นมือที่จะแต่งงานกับไกรสร พวงสร้อยแอบนำจดหมายสำคัญมามอบให้กับวันดี ตามคำสั่งของมนูญและบุหงา พ่อแม่ของไกรสร สิงห์นักธุรกิจหนุ่ม ต้องการจ้างเหมหงไปทำงาน แต่เมื่อสินชัยรู้ว่าสิงห์มาจากโรงงานน้ำพริกแม่มณีจันทร์ก็ไม่พอใจทำให้มีปากเสียงกันขึ้น สินชัยเป็นห่วงความปลอดภัยของเหมหง จึงค้านหัวชนฝา ไม่เห็นด้วยกับการที่เหมหงตัดสินใจ ที่จะไปทำงานให้กับโรงงานน้ำพริกแม่มณีจันทร์ เหมหงตื้นตันใจเมื่อเห็นวันดีได้เจอกับไกรสรอีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า 23 ปี เหมหงสงสัยว่าย่าบุหงาน่าจะรู้เรื่องพินัยกรรมของปู่มนูน เมื่อมีโอกาสอยู่กันสองคน เหมหงเลยพยายามสอบถามเรื่องที่ซ่อนพินัยกรรม เหมหงแอบสงสัยว่าดอกไม้ที่ทำให้สิงห์มีอาการเวียนหัว อาจจะเป็นชนิดเดียวกับที่ทำให้ไกรสรมีอาการป่วย เธอจึงพยายามสอบถามถึงดอกไม้ปริศนานี้ จู่ๆไกรสรก็หายตัวออกไปจากบ้าน ทำเอาสิงห์ เหมหง และทุกคนในบ้านเป็นห่วง จึงรีบช่วยกันออกตามหา เพราะกลัวว่าไกรสรจะได้รับอันตราย ด้านมณีจันทร์กลัวว่าไกรสรจะฟื้นคืนสติ และกลับไปหาวันดี จึงขอร้องให้ยายบัวบานทำน้ำมันจากว่านดอกทองโยนีมาใช้กับไกรสรอีกครั้ง ยายแก้วแอบพาตัวย่าบุหงาออกมาพบวันดี เพื่อหวังสอบถามถึงที่ซุกซ่อนพินัยกรรมของปู่มนูน ส่วนสินชัยก็เริ่มเอะใจสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับสิงห์ หลังจากรู้ว่าสิงห์เป็นโรคตาบอดสีเช่นเดียวกับเขา ซึ่งโรคนี้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ มณีจันทร์เห็นอาการสติฟั่นเฟือนของไกรสรดีขึ้น จนเริ่มกลับมาจำความได้ เธอจึงใช้น้ำมันดอกทองโยนีกับไกรสรอีกครั้ง เพื่อทำให้ไกรสรลุ่มหลงในตัวเธอ หลังจากที่ไกรสรเกิดอาการคลุ้มคลั่ง จนถูกหามตัวส่งโรงพยาบาล วันดีที่เป็นห่วงจึงแอบเอาน้ำตำลึง ซึ่งมีฤทธิ์ช่วยถอนพิษของน้ำมันว่านดอกทองโยนี มาให้ไกรสรดื่ม หวังให้อาการป่วยของไกรสรกลับมาปกติอีกครั้ง สิงห์รู้สึกไม่พอใจที่มณีจันทร์มักจะโวยวายและใช้อารมณ์กับวันดี และคนในครอบครัววันดีอยู่บ่อยครั้ง จนสิงห์รู้สึกว่าผู้เป็นแม่ทำเกินไป จึงพยายามพูดเตือนสติ แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง เหมหงกับสิงห์คิดหาทางขโมยกุญแจห้องใต้ดินจากยายจำปา เพื่อเข้าไปหาพินัยกรรมที่ซ่อนไว้หลังรูปของปู่มนูนกับย่าบุหงา ด้านพวงชมพูรีบมาบอกข่าวกับมณีจันทร์เพราะเธอรู้สึกแปลกใจที่สิงห์จะเอารูปคู่ของปู่มนูนกับย่าบุหงามาใช้ตกแต่งร้านในงานประเพณีรับบัวที่จะถูกจัดขึ้นเร็วๆนี้ พวงชมพูไม่พอใจที่เห็นเหมหงทำตัวสนิทสนมกับสิงห์คู่มั่นของเธอ เธอจึงพูดจากระแนะกระแหนจิกกัดเหมหงสารพัดจนเกิดมีปากเสียงกันขึ้น มณีจันทร์สงสัยว่ายายแก้วอาจจะมีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่มีโจรบุกเข้ามาในบ้าน จึงวางแผนเรียกทุกคนมาสอบถาม เพื่อหาความจริงและจับพิรุธเหมหงไม่สบายใจและรู้สึกผิดที่ต้องโกหกแถมยังหลอกใช้สิงห์ในการตามหาพินัยกรรมตัวจริงของปู่มนูนทั้งที่สิงห์ดีต่อเธอมาก เหมหงได้แอบเข้ามาในห้องทำงานของมณีจันทร์เพื่อหารูปที่ซ่อนพินัยกรรม แต่ระหว่างนั้นยายจำปาก็เข้ามาขัดขวางและพยายามแย่งรูปไปจากเหมหง สินชัยได้บุกมาหามณีจันทร์เพื่อเค้นถามความจริงเกี่ยวกับความลับเรื่องชาติกำเนิดของสิงห์ว่าแท้จริงแล้วสิงห์เป็นลูกของใครกันแน่ ส่วนยายแก้วก็ปลอบใจเหมหงที่กำลังกังวลและทุกข์ใจหลังเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นกับสินชัยคนที่เหมหงรักและเทิดทูน มณีจันทร์สงสัยว่าวันดีมีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของไกรสอนจึงบุกมาหาที่บ้านวันดีเพื่อตามหาตัวไกรสอน ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ